ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ครับวันนี้ตอบคนดูแจกเงินเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจน 1 มกราคมกี่บาทนะครับสตางค์จะขอบอกว่าในปีใหม่นี้นะครับรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการคลังได้ออกมาประกาศแล้วว่ามี ของขวัญปีใหม่ 39 ชิ้นด้วยกันที่จะมอบให้คนไทยแต่ปีนี้ไม่มีการเพิ่มเงินเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากใครนะครับที่ ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปกติอยู่แล้วยังได้รับแค่300 บาทไม่มีการเพิ่มกำลังซื้อในปีนี้นะครับแต่ว่ารัฐบาลจะให้คูปองแทนเงินสดให้คุณใช้ผ่านแอป Shopee หรือ Lazada หรือใช้ผ่านสั่งอาหารออนไลน์อย่างเช่น Foodpanda Grab แล้วก็ Line Man ประมาณนี้เป็นของขวัญปีใหม่แทนที่จะใช้เงินเพิ่มกำลังซื้อปีนี้นั่นเองนะครับหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างเลยเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5:00 นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5:00 นอย่าลืมโทรมานะครับ